สวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับ วันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับ วันนี้มีทั้งหมด หก ตัวนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับ และตอนนี้นะครับเป้าหมายของผมตั้งใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย Subscribe ก่อนสิ้นเดือนกันยานี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งพัน เกือบ หนึ่งพันสามร้อย แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมอย่าลืมนะครับ ช่องผมนะครับลงคลิปทุกวันนะครับผมจันทร์ถึงศุกร์ลง ห้าโมงเย็น เสาร์อาทิตย์ลง ห้าโมงเช้านะครับ แต่สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นพิเศษนิดนึงก็คือเราลงทั้ง ห้าโมงเช้าและ ห้าโมงเย็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมดูคลิป ห้าโมงเย็นด้วยนะครับ เพื่อสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันคลิปแบบ ทันเลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมอาจจะพูดผิดพลาดนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่ก็น่าจะฟังรู้เรื่องอยู่นะ โอเคนะครับ ก็ไม่ควรมีตังในซิมนะครับ เพื่อป้องกันการโดนหักเงินหรือแนะนำว่าให้ใช้ซิมสำรอง ซิมสอง หรือซิมที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยนะครับ มาสมัครก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อเลยนะครับ ก็คือใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ รหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับ ถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้า เอ้ย ผมพูดถูกไหม ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อน ถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรี คุณก็จะใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขก็ไม่สามารถใช้งานได้ คลิปนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมเปิดคลิปไปสองนาทีเลย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ แน่นอนว่าเสียเวลาไปแล้วครับผม ตัวแรกเลย ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้แลกวันนะครับ ขออภัยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่รหัสเน็ตนะครับ เป็นแลกวันใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ แล้วก็ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่เหลี่ยม แลกวันได้ สามสิบ วัน หรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับ ตัวที่สองนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง ดอกจันหนึ่ง สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง ดอกจันหนึ่ง สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่สามนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด นะครับ ดอกจันแปดศูนย์สามสี่สี่ สี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับตัวนี้ ห้าสิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดศูนย์สามสี่สี่ สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้ ห้าสิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่สี่นะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สิบห้า กิกใช้งานได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ สิบห้า กิกใช้งานได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ห้านะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดสองเก้าเก้าห้าเจ็ดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ หนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดสอง เก้าเก้าห้าเจ็ด สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้ หนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันศูนย์เก้าแปดสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผมก็ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดศูนย์เก้าแปดสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ยังไงวันนี้เนี่ยต้องก่อนอื่นเลยนะครับ ขออภัยที่ผมพูดเยอะไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันติดขัดมันก็เลย เกินไปสองนาทีเลยนะครับ อันนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมอาจจะพูดผิดพลาดเยอะไปหน่อยนะครับ เพราะว่า มันก็ดึกแล้วนะครับผมเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยคนด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมห้าโมงเย็นวันนี้เรามีอีกหนึ่งคลิปนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่ห้าโมงเย็นนะครับทุกคน สวัสดีครับ
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับ ก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับ แล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคย สมัครนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่า แต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผม กดตัวที่จะยกเลิกนะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผม ก็อย่างเช่นอ่ะผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับ ก็คือดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ วิธียกเลิกทีละตัวก็คืออ่ะสมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้านะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ แค่นี้นะครับ ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวยกเลิกนะครับ สำหรับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับ ก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับ โดยการในการโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ให้กดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม